สวัสดีค่ะมาพบกับ pui uk-supon channal นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะก็ มาสวัสดีเพื่อนๆนะคะ แล้วก็แต่งหน้าไปด้วยนะ สวัสดีทั้งเพื่อนๆที่อยู่ทั้ง UK แล้วก็อยู่ที่ไทยนะคะ วันนี้ pui ตื่นมาเช้าก็มาทักทายกันเลยเนาะสวัสดีตอนเช้านะคะ วาสลีนนะคะ น้องหมาน้อย <laughs> บอลนะคะ ตั้งชื่อให้สตาฟ ตัวเล็กนะคะ ชื่อบอสนะคะ เดี๋ยว pui เอามา say hello แบบหนึ่ง ฮัลโหล ฮัลโหลบอส ฮัลโหลบอส Hello anybody Hello Look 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 camera Okay Hello Hi <laughs> ไปแล้ว <laughs> โอเค ปล่อยให้เดินนะคะ เดี๋ยว pui แต่งหน้าต่อนะคะ เอามา say hello ทุกคนก่อนนะคะ ตอนเช้า ขอล้างมือแป๊บนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันต่อเลยนะคะ มาค่ะครีมนะคะ ล้างมือแล้ว ปล่อยให้ คนขี้ดื้อเขาเดินต่อนะคะ น้องหมาสตาฟฟี่ Blue Terrier Blue Eye นะคะ นี่มันไม่ blue หมดนะคะ มันออก blue white นะ ก็มาสวัสดีทุกคนก่อน ตอนเช้านะคะก่อนที่จะไปส่งลูกสาวไปโรงเรียน ค่ะ ป้าป้าป้าดาดาดา บางคนคงตื่นตอนเช้าไป ทำงานกันนะคะวันนี้ใช่ปะยังไม่แบบวันหยุดเลยใช่ปะ แขน <laughs> ไปโดนอะไรมา <laughs> ทำนู่นทำนี่ก็ ปกติธรรมดานะคะ นี่ ต่อเลยนะคะ วันนี้นะคะสบายๆนะ ปุ้ยไม่เขียนคิ้วไม่อะไรเลยนะคะ คือแค่จะส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะลิป นี่นะ ตัวนี้นะคะ สบายสบาย เบาๆนะคะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าเพื่อนๆด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ วันนี้คิ้วไม่เขียนนะคะ ขอลิปปาก ขอบแบบ เรียวเรียวเลยนะคะ เหมือนชีวิตแบบปกติทั่วไปไม่ต้องแต่งอะไรมากนะคะ เพราะว่า ปุ้ยเป็นแม่บ้านนะคะ ปุ้ยก็อยากให้ เรียวมากที่สุดนะคะ ยกเว้นถ้าเป็นเทศกาลหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าปุ้ยสามารถที่จะแบบ แต่งมีแนวอะไรแปลกๆมา ปุ้ยก็จะทำลงคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ แต่ส่วนมากปุ้ยก็จะทำคลิปเกี่ยวกับแบบ ชีวิต เหมือนแชร์ประสบการณ์ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆของปุ้ยนะคะ ปุ้ยก็ไม่ค่อยจะไปซีเรื่องทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ยังไงโควิดก็ยังไม่หมดนะคะ ยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็จะเข้าสงกรานต์แล้ว